ทุกคนสังเกตไหมว่าช่วงนี้ใน Brookhaven ของเราเนี่ยมันแปลกๆนะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรบางอย่างนี่แหละ มาช่วยกันหาคำตอบดีกว่า ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทุกคนเห็นสปองบ๊อบที่ลอยอยู่บนฟ้าตรงนั้นไหม นั่นโอ้อุ้ย มีสองตัวเลยเหรอ ตัวเดียวก็น่าตกใจแล้ว คือตอนนี้มาสองตัวเลย แล้วตัวใหญ่มาก คือแบบว่าตัวใหญ่ค้ำฟ้าเลยอะคือตอนนี้พี่นิวอยู่ใน Brookhaven ของจริงนะ ไม่ใช่ของปลอมมาทุกคนนะ คือถ้าเกิดใครหาคำตอบได้ว่าทำไม Brookhaven ของเราเนี่ยมันดูแปลกๆไป เหมือนกับว่ามีแฮกเกอร์พยายามเข้ามาแฮกใน map Brookhaven อย่างนั้นเหรอจำได้ไหมว่าคลิปที่พี่นิวแบบว่าเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอะคลิปนั้นน่ะบนท้องฟ้าก็กลายเป็นแมวจำได้ไหมทุกคน เดี๋ยวเราลองขี่เฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปดูดีกว่า ซึ่งพี่นิวก็เชื่อว่าคนในเซิร์ฟเนี่ยก็น่าจะเห็นแหละว่ามันมีสปองบ๊อบขับเฮลิคอปเตอร์นะ เข้าไปในตัวสปองบ๊อบแล้วก็ทะลุขึ้นมา จะเห็นว่ามันก็เป็นเหมือนอวตารร่างโป่งๆอะเราสามารถแบบทะลุตัวมันได้อ้าวตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้ว อีกตัวหนึ่งหายอ้าวหายไปแล้วทุกคนพอเราขับเฮลิคอปเตอร์ดูสปองบ๊อบของเราก็ได้หายไปแล้ว แต่พี่นิวคิดว่าก็น่าจะมาอีกนะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกับ Brookhaven ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์ขึ้นอีกไหมโอเค ลงไปดีกว่า คือจะบอกว่าคนในเซิร์ฟเนี่ยเขาก็น่าจะเห็นเหมือนกันนะ แล้วนี่คือสามหนุ่มนี่คืออะไรเนี่ย มาด้วยกันปะเนี่ย ยืนเรียงกันแบบหล่อเหลามากเลยอ่ะ นี่นะแต่งตัวสไตล์ไหนเนี่ย อุ้ยคิดว่าสองคนนี้น่าจะมาด้วยกันนะ เพราะว่าถือไม้เหมือนกันเลยอะไม้ขนมปังเหรอ แต่งตัวอย่างเท่แล้วครับน้องๆเราขอยืนด้วยดิ อ่ะขอยืนด้วยนะ เพราะว่าเราจะมานั่นไงมาทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสปองบ๊อบมาอีกแล้ว ทุกคนรู้แล้วว่าไอ้เจ้าสปองบ๊อบเนี่ยมันคืออะไรนะ ก็คือมันไม่ใช่โปรไม่ใช่แฮกเกอร์ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น แต่มันคือหมวก นี่ก็ให้ทุกคนแบบว่าไปทำการแบบ search ตรงนี้นะ นี่ search ว่า cool evil แล้วก็สปองนะเนี่ยแล้วคราวนี้มันก็จะขึ้นเหมือนเป็นไอเทมแบบสปองบ๊อบขึ้นมาใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็ให้ทำการแบบเลื่อนๆหาที่มันเป็นหมวกสปองบ๊อบอะซึ่งจะบอกว่าอันที่มันจะเป็นหมวกสปองบ๊อบเนี่ยมันจะเป็นเหมือนไม่โชว์รูปขึ้นมานะนี่เห็นปะมันคือหมวกสปองบ๊อบนี่มันเป็นหมวกนะ แต่ว่ามันอาจจะ bug หรืออะไรยังไงทำไมหมวกมันดูใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ แค่เพียงเท่านี้เราก็จะมีสปองบ๊อบยักษ์เป็นของตัวเองแล้ว อยู่บนหัวแบบนี้ทุกคน จะเห็นว่าหมวกเราเด่นมากเลยเห็นไหมไม่ว่าเราจะไปตรงไหนในเมืองเนี่ยก็จะเห็นหมวกสปองบ๊อบของเราอยู่ตรงนี้ เด่นมากทุกคนบอกเลย มันคือไอเทมหมวกโอ้โถไอตอนแรกเราก็ว่ามันคืออะไร และอันต่อไปที่ท้องฟ้าเป็นแมวเนี่ยทุกคนก็ให้มาทำการแบบว่าใส่ ID นี้นะ ใส่ ID ตามนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพอใส่ ID นี้เข้าไป ท้องฟ้าถึงกลายเป็นไอ้นี่เป็นแมว เห็นไหมทุกคนนี่หรือว่ามันคือหมวก อาจจะเป็นหมวกเหมือนกันนะ แต่ว่าเห็นไหมว่าพอเราใส่ ID นี้เข้าไปเนี่ย กลายเป็นว่าท้องฟ้าเนี่ยกลายเป็นหน้าแมว เป็นมีแมวอะไปทั่วท้องฟ้าใน map Brookhaven เลยนะ ก็คือแบบว่าช่วงนี้คนเจออะไรแบบนี้เยอะมาก สรุปง่ายๆเลยคือมันอาจจะเป็น bug ไอเทมนั่นเองนะทุกคนนะ เดี๋ยวคิดว่าก็น่าจะมีการแก้ไขกันต่อไป เพราะว่าตอนนี้ไอเทมหมวกเนี่ยมัน bug อยู่ แล้วมันก็ทำให้ผู้คนในเมือง Brookhaven เนี่ยตื่นตกใจกันมาก รวมถึงพี่นิวด้วย อุ้ยสปองบ๊อบจิ๋ว อุ้ยน่ารักอ่ะ นอกจากจะมีสปองบ๊อบยักษ์แล้ว ยังมีสปองบ๊อบจิ๋วด้วยอะทุกคนจะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะมาแบบว่าร่วมจอยกับนี่เลยเหล่ากลุ่มนี้ ดูสินี่มันกลุ่มอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะอดัมตับเป็ดใช่ไหมสีดำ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 นี่ไงเขาคุยกันเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาแบบว่าร่วมวงเขาดีกว่านะไม่รู้ว่าเขาจะให้เราเข้าร่วมทีมไหมมาดูกันแล้วคราวนี้พี่นิวก็ทำการบอกพวกเขาไปว่าเฮ้ยพวกนายเราขอแบบว่าร่วมทีมพวกนายได้ไหมแล้วคราวนี้ก็บอกว่าไม่อะไรเนี่ยไม่เหรอ ฉันอยากร่วมทีมกับพวกนายอ่ะเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนตัวให้เหมือนพวกนายเลยนะแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนตัวให้เหมือนพวกเขาเลยโดยการปรับรูปร่างแล้วก็เปลี่ยนตัวเองให้เป็นสีดำแบบนี้แล้วก็เอาผมออกไปแล้วก็ใส่เป็นชุดแบบนี้อ่ะตอนนี้เราก็ทำการปรับให้เหมือนพวกเขาแล้วนะแต่ว่ารู้สึกว่าเราต้องทำตัวให้เล็กด้วยแล้วคราวนี้เราก็ทำตัวให้เล็กนี่เลยทำตัวให้เล็กแบบนี้อันนี้เล็กสุดหรือยังเอ้ยเท่ากันแล้วโหเราเนียนเข้ากับพวกนายแล้วเนี่ยเย้เราเป็นพวกเดียวกับพวกนายแล้วเอาแหละเรามาใช้ชีวิตเป็นอดัมดีกว่ารู้สึกว่าพวกเขามีกันประมาณกี่คนก็ไม่รู้เนี่ยเราไปไหนกันหมดน่ะเฮ้ยพวกนายไปไหนเราไปด้วยดิแล้วเขาก็ขี่สเก็ตบอร์ดกันไปไหนหมดแล้วอะแล้วเพื่อนนายไปไหนหมดน่ะนี่ไงแล้วก็ตามไปด้วยเขาไปไหนแล้วก็จะไปด้วยเพราะว่าเราอยู่ในแก๊งเดียวเขาแล้วจะบอกว่าในคลิปนี้เรามาตามติดชีวิตอดัมตับเป็ดกันดีกว่านี่นายมายืนมองอะไรอะฮะมีอะไรให้มองเหรออ๋อนั่นไงพวกเขาคนนึงอยู่ตรงนู้นเราเดินไปดูกันไปไหนละอ๋อมาเล่นน้ำมาเล่นน้ำนี่รู้สึกว่าตอนนี้พวกเขานี่คือแยกวงกันนะต่างคนต่างก็มาใช้ชีวิตกันแล้วเนี่ยและตรงเนี้ยคือบ้านของอดัมตับเป็ดนะทุกคนนะนี่อ๋อบ้านพวกเขาอยู่นี่ว่าแต่ตอนนี้พวกเขาไปไหนกันหมดแล้วนี่ไงมารวมตัวกันแล้วเอ้ยนี่นายอยู่แก๊งเดียวกันปะเนี่ยแต่รูปร่างไม่ค่อยเหมือนนะบอกเลยว่าเราเนียนเข้าแก๊งนายมากๆอุ้ยอะไรเนี่ยนี่มันเวนอมหรือเปล่ามันหน้าเวนอมอ่ะมันหน้าเวนอมแล้วนายคนนี้ก็บอกอะไรอะอะไรอุ้ยน่ากลัวมากนายมันดูน่ากลัวเกินไปนะเราว่านายออกจากแก๊งเราไปดีกว่าไหมนายดูแบบน่ากลัวเกินแล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกว่าเราอยู่ทีมเดียวกันนะแต่ว่านายคนนี้ก็บอกว่าไม่เอาไม่แล้วเขาก็บอกอีกว่าไม่ เอ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมเราอยู่แก๊งเดียวกันไม่ได้หรอแต่เราก็ยังยืนยันว่าเราอยู่แก๊งเดียวกับเขาอ่ะแล้วก็เข้าไปอยู่ในบ้านเขากันแล้วเขาก็ตอบอีกว่าไม่ให้อยู่ไม่เอาทำไมล่ะนี่นายห่วงแก๊งนายเหรอเฮ้ยว่าแต่แก๊งพวกนายหายไปไหนกันหมดเนี่ยอ๋อนี่ไงเจอคนนึงแล้วแล้วเขาก็บอกว่ามองตาสิมองตามองตาใครอ่ะแทบไม่เห็นลูกตาเลยเนี่ยให้มองตาใครให้มองตานายเหรอเราก็ไม่เห็นตานายเหมือนกันตัวดำทั้งตัวขนาดนี้อุ้ยตอนนี้แก๊งมารวมตัวกันแล้วสวัสดีจ้าโอ้โหบอกแล้วว่าเราเนี่ยเหมาะสมที่อยู่ในแก๊งนายมีใครขออุ้มเนี่ยฮะอ๋อฮะในแก๊งเราขออุ้มทำไมอ่ะจะไม่ให้เราเข้าแก๊งเหรอไม่ได้เราต้องอยู่ด้วยกันโอ้ยตอนนี้แก๊งเราเยอะขึ้นนะเนี่ยตอนแรกมี4คน5คนตอนนี้จะมี6คนแล้วเดี๋ยวเรามาตามติดชีวิตครอบครัวอดัมต่อดีกว่านะดูว่าพวกเขาจะทำอะไรกันต่อเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในแก๊งเขาแล้วถึงแม้ว่าเขาไม่อยากให้เราเข้าแก๊งก็เถอะตอนนี้แก๊งมีเท่าไหร่ตอนนี้แก๊งมีประมาณ 5-6 คนนะ ก็มาดูกันว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปแล้วขออุ้มได้ไหมขออุ้มได้ไหมเราขออุ้มนะนายให้เราอุ้มไหมอ่ะไม่ให้อุ้มเหรอเอ้ยให้อุ้มด้วยอ่ะโอ๊ยฉันกดผิดไม่ให้อุ้มหรอกก็บอกแล้วไงว่าไม่ให้เข้าแก๊งอ่ะทำไมทำยังไงเราถึงจะเข้าแก๊งนายได้อ่ะแล้วตอนนี้พวกเขาก็หายไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปตามหาพวกเขาก่อนดีกว่าเราต้องทำให้เขายอมรับให้เราเข้าแก๊งให้ได้อ๋อนี่ไงพวกเขามาอยู่นี่กันเนาะพวกเขามาสร้างบ้านแล้วก็มาด้วยสิจะบอกว่าพวกนายใช้พ็อปสร้างบ้านเหรอโอเคเลยนี่แล้วพวกเขาก็ย้ายมาตรงนี้กันตอนแรกอยู่ตรงใจกลางเมืองตรงน้ำพุใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้พวกเขาได้ย้ายบ้านแล้วสรุปแล้วแก๊งเรามี5คนใช่ไหมนี่ไง5คนเราจะไปไหนกันต่อจ้าไปไหนกันต่อไปไหนกันต่อจ้าไปไหนไปไหนไปด้วยนะเราอยู่แก๊งเดียวกับพวกนายนะแล้วพวกเขาก็ย้ายบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ยตอนแรกเขาวางพ็อปตรงนี้ไม่ใช่เหรอเอ้างั้นเราก็จะไปตามหากันว่าเขาย้ายไปอยู่ตรงไหนกันอ๋อนี่เขาย้ายมาตรงทะเล แล้วเขาก็เอาพ็อปบ้านมาตั้งตรงทะเล <laughs> นี่ทำไมพวกนายไม่สร้างบ้านดีเลยเฮ้ยทำไมพวกนายต้องใช้พ็อปสร้างบ้านด้วยเนี่ยแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าอะไรอะอะไรคุยกับใครอะฮะนายคุยกับใครคุยกับเราเหรอฮะนายคุยกับใครมีคนขออุ้มอีกแล้วเขาอุ้มเราไปโยนทิ้งแน่เลยได้ไงวะ <laughs> เขาอุ้มเราโยนทิ้งตรงทะเลอะสรุปแล้วไงพวกนายจะสร้างบ้านไหมเราจะได้ช่วยตกแต่งไงนะแล้วดูเหมือนกับว่าตอนนี้พวกเขาวาดหายไปอีกแล้วไปอ๋อนี่ไงพวกเขามาอยู่ตรงนี้กันนี่พวกนายจะย้ายบ้านกันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะมาตั้งพ็อปบ้านตรงโรงแรมนี่เฮ้ยโอ้โหว่าแต่เราเข้าแก๊งพวกนายได้ยังอะโอเคหายกันไปหมดแล้ว <laughs> นี่พวกเขาไม่อยากให้เราเข้าแก๊งจริงเหรอเนี่ยดูเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยออกจากเซิร์ฟไปแล้วแน่นอนพวกเขาไม่อยากให้เราเข้าแก๊งเพราะฉะนั้นพี่นิวเนี่ยก็จะมาทำการสร้างแก๊งเองแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราชวนคนในเซิร์ฟเนี่ยมาแต่งตัวเหมือนเราดีกว่านะแล้วคราวนี้พี่นิวก็ไปเจอนายคนนึงเนี่ยที่ใส่ชุดไดโนเสาร์เนี่ยพี่นิวก็เลยชวนเขาว่านี่นายมาอยู่แก๊งอดัมตับไก่กันหรอ <laughs> มาอยู่แก๊งอดัมตับไก่ไหมนี่พี่นิวเขียนตรงตัวเลยอดัมตับไก่แล้วก็เลยบอกเขาไปว่างั้นนายเนี่ยก็เปลี่ยนชุดให้เหมือนฉันสิเนี่ยนายเปลี่ยนชุดให้เหมือนฉันแล้วเขาก็ถามเรากลับมาว่านี่เธอเป็นคนอินโดเหรอคือตอนนี้เราชวนคนนี้เข้าแก๊งแล้วก็ให้เขาแต่งตัวเหมือนเราแต่ดูเหมือนกับว่าเขามีคำถามมากมายเหลือเกินแล้วเราก็มาชวนนายคนนี้ปรากฏว่าพอเราบอกเขาว่าเฮ้ยนายเปลี่ยนเป็นตัวเหมือนเราได้ไหมปรากฏว่าเขาเปลี่ยนเขายอมเปลี่ยนตามเราด้วยเย้เราชวนคนเข้าแก๊งได้1คนแล้วว้าวโอเคเลยนายแต่ว่าเป็นอดัมตับไก่ที่มีกล้ามนะ <laughs> เขามีกล้ามอ่ะโอ้ขอบคุณมากเลยนายที่นายแบบเปลี่ยนตัวเหมือนเรางั้นแปลว่านายเนี่ย โอ้โหนี่นายโชว์ skill เหรอเนี่ยโอเคนายคือทีมเดียวกับเราไปกันเพื่อนไปปฏิบัติหน้าที่กันดีกว่าคือแก๊งเราเนี่ยเป็นแก๊งที่แบบว่าลักลอบเข้าบ้านนะงั้นเราแบบติดตั้งเก้าอี้ให้นายกันแล้วกันเนาะงั้นนายนั่งนี้นั่งเลยนี่นั่งขึ้นไปนั่งไปแล้วก็เปลี่ยนเก้าอี้ให้เป็นสีดำแบบนี้โอเคทุกอย่างต้องดูเป็นสีดำไปเพื่อนไม่น่าเชื่อเลยว่าเราสามารถชวนคนเข้าแก๊งได้ตั้ง1คนไปเลยเราจะไปปฏิบัติหน้าที่กันโอ้โหตำรวจฝั่งนี้ไม่ดีแน่ไปฝั่งนู้นดีกว่าเดี๋ยวตำรวจมาจับเรามาบ้านหลังนี้ดีกว่าฟึบโอเคเพื่อนมาปฏิบัติหน้าที่อดัมตับไก่ดีกว่าเจ้าของบ้านนั่งอยู่หน้าบ้านอะเข้าเลยไหมเพื่อนโอ้โหเพื่อนเราปฏิบัติหน้าที่เลยทันทีโอ้นี่เพื่อนเข้าโดยไม่สนใจเจ้าของบ้านเลยเหรอเจ้าของบ้านอยู่ตรงนี้นะเราว่าไปแอบเข้าตรงข้างๆดีกว่าเอาเจ้าของบ้านตามมา ข้างบ้านนะข้างบ้าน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 ก็เหมือนเดิมนะเราก็ใช้ที่นอนนะแบบนี้ ปึ๊บเข้ามาได้แล้วส่วนเพื่อนเราใช้อะไรเพื่อนเราเข้ามาหรือยังเข้ามาเราเข้ามาแล้วนี่อุ้ยเจ้าของบ้านตรงนู้นเดี๋ยว ว้าโอ้ไม่ทันแล้วเพื่อนไม่ทันแล้วเราโดนแบนแล้วโดนแบนท่าสวยซะด้วย <laughs> เพื่อนช่วยด้วยเราโดนแบนแล้วเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมแก๊งเรามีเพิ่มอ่ะกลายเป็นว่ามีอดัมตับไก่2คนเมื่อกี้เห็นข้างในแล้วเพื่อนเราก็ออกมาแล้วเพื่อนสรุปว่ายังไงอ่ะเราไปบ้านหลังอื่นดีกว่าเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนเราก็โดนแบนเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนคนนี้ก็โดนแบนเหมือนกันบ้านหลังนี้คืออะไรเนี่ยกลัวโจรมาขโมยหรืออะไรเนี่ยทำไมต้องเอากล่องมาวางตรงหน้าบ้านขนาดนี้งั้นเราขอปฏิบัติการแบบฉายเดี่ยวแล้วกันนะไปฟึบนี่เข้ามาแบบซึ่งๆหน้าแบบนี้เลยเก็บที่นอนก่อนว่าแต่พวกเขาเห็นเราหรือยังเนี่ยว่าเราเข้ามาแล้วคือตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะดูจากการแต่งตัวของเจ้าของบ้านแล้วนั้นดูเท่มากเลยอ่ะนี่ว่าเราเจออะไรแล้วแหละเจอปลาเหรอตาฟ้าหรือเปล่า เจอแมวบนฟ้าแล้วนี่เจอปลาอะไรกันครับเนี่ยเจอปลาทุกคนแล้วคราวนี้เจ้าของบ้านก็ขึ้นมาดูปลากันใหญ่เลยปลาอะไรอ่ะปลาหางนกยูงปลาปิรันย่าโอ้ยแล้วนี่ทุกคนก็มายืนมองปลากันใหญ่เลยเดี๋ยวเราออกไปดูปลาดีว่าตอนนี้ปลามันไปหรือยังอ้าวตอนนี้ปลาไปแล้วทุกคนพอเราออกมาข้างนอกปลาหายไปแล้วเอาล่ะทุกคนจะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้พาทุกคนมารู้จักความแปลกของ Brookhaven ที่มีมากมายในปัจจุบัน <laughs> และคลิปนี้เนี่ยก็ได้มาทำการแต่งตัวเป็นอดัมตับไก่อดัมตับเป็ดนะทุกคนก็จะบอกว่าสนุกมากเพราะว่าเราได้มาเจอแก๊งอดัมไงแต่ว่าเขาไม่ให้เราเข้าแก๊งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ